ก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะผมมาปลุกให้เห็นว่าทหารยิงประชาชนผมไม่มีเจตนาอย่างนั้นและอยากจะบอกว่าที่เกิดเหตุการณ์กันไปทั้งหมดนั่นน่ะ มันไม่ใช่ความผิดของทหารที่มาปฏิบัติการ มันผิดที่คนสั่งให้มาปฏิบัติการ สั่งคนไม่รู้เรื่อง สั่งคนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่ได้รับการฝึกฝนมา แล้วก็สั่งให้มาปฏิบัติการกลางคืนแล้วห้ามก็แล้วก็ยังไม่ยอมเลิก มันถึงเกิดความสูญเสียอย่างนี้ ประเด็นที่ว่าใครยิงใครเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียดายอยู่ตรงที่ว่ากว่าประชาชนทั่วประเทศจะรู้ ความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยได้ข้อมูลที่บิดเบือนจากฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเดียวก็เกลียดชังกันไปทั้งที่ไม่เป็นความจริง เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องหยุดปิดกั้นสื่อ ที่ไม่ตรงกับรัฐบาลและใช้สื่อของรัฐเป็นเครื่องมือในการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอยู่ฝ่ายเดียวอย่างนี้ต้องหยุดทันทีใครห้ามได้ต้องไปบอกรัฐบาลทำอย่างนี้คือก่ออาชญากรรม แต่ปัญหาใครยิงใคร มีใครบ้าง มันไม่ใช่ประเด็นใหญ่ที่สุด ประเด็นใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่า กลางคืนแล้วคุณยังสลายการชุมนุมได้ยังไงด้วยอาวุธสงครามครบมือไปจนถึงรถถังยานเกราะอย่างนั้น อันนี้มันคือความผิดชัดเจน แล้วจะบอกว่าไม่มีคนเตือนก็ไม่ได้ มีหลายฝ่ายเตือนผมมาให้สัมภาษณ์อยู่ตรง โรงแรมข้างๆนี้แหละวันนั้น ทีแรกเขาว่าจะสลายที่นี่ก็มาทางนี้ มาแถลงกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศบอกว่าถ้าสลายการชุมนุมเนี่ยจะเกิดความเสียหายมาก เสร็จแล้วดูแล้วคงไม่สลายที่นี่ได้ข่าวว่าสลายที่โน่นผมก็ไปที่โน่น เย็นก็ไป เพื่อจะไปบอกกับอภิสิทธิ์ บอกว่ากลางคืนอย่างนี้ไม่มีที่ไหนในโลกเขาสลายการชุมนุม ขอให้หยุดเสียนายพลทั้งหลายให้หยุดเสีย ไม่ฟัง จะบอกว่าประชาชนที่ชุมนุมจะใช้ความรุนแรง ผมก็เป็นพยานได้อีก ไปถึงที่นั่นก็พบคุณนิสิตสินธุไพรบ้าง พบแกนนำคนอื่นอีกบางคนบ้างมานิตสังพุ่มบ้างใครบ้างหลายคนจำไม่ได้จำพูดรายละเอียดไม่ทันละ เขาบอกว่า มีการยันกันอยู่ที่อื่นแล้วประชาชนได้อาวุธมา เป็นอาวุธปืน เป็นร้อยๆกระบอก อยู่บนเวทีก็มีอยู่หลังเวทีก็มี